นี่ครับ วันนี้ก็จะมาตีรังที่เห็นไว้นะครับ หัวน้ำใหญ่เลย สวยครับ จะทิ้งไว้นานก็กลัวหายครับช่วงนี้คนหายเยอะ ขอจัดก่อนครับนี่ ทรงสวยเลยหัวน้ำอุ้มๆไปครับเจอกันข้างบนครับ <laughs> อลังการ งานสร้าง นี่ดูครับ ทั้งหัวน้ำทั้งตัวอ่อน สุดยอดเลย แต่ที่แน่ๆครับ หาที่ถ่ายยากมาก ผมจะเอากล้องไปตั้งไว้ตรงไหนเนี่ย ที่มันจะได้เห็นชัดๆอ่ะ อ่า เนี่ยสักครู่ครับหาที่ตั้งกล้องก่อน โอ้ย ขึ้นยากมาก อ่ะนะมุมนี้ก็น่าจะเห็นชัดนะ ไม่เคลียร์พื้นที่อ่ะ แจ่มละ โอเคครับ ดูลงลง อืม จะไปหาห้อยครบตรงไหนเนี่ยทีเนี้ย อืมนี่ก็แล้วกัน โอ้ยนี่ก็ควันเกิน โอ้ยเกสร นิดเดียว โอ้โห หัวน้ำก็ใหญ่จัด อุ้ยหัวน้ำนี่ใหญ่เกินรังเลยนะครับ โอ้ ย เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย ดูหัวน้ำ อือ อยู่ก็ลำบาก แล้วก็จัดลังกันนะ โอ้โห อุ้ยนี่ โอ้สุดยอดหลังนี้ อืม อ่ะครับเจอข้างล่าง นี่ครับงามเลยครับ เนี่ยประมาณสิบห้าวัน ดูครับโอ้ย หัวน้ำ งบปิดตาสวยมาก ประมาณ สองกิโลได้นะครับ ใหญ่มากครับดูว่า เทียบกับรัง นี่ ครึ่งรังเลยรังนี่ก็ประมาณโลกว่าๆเกือบสองโลอะ แต่ของน้ำดูครับโอ้โหปิดตาสวย ดูยากนิดนึงครับลื่น ตัวนี้อ่อนๆเลย เรียบร้อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องคนมันหุมนะ นี่เป็นรังที่เห็นไว้ครับ เลยมาตี สวยครับงาม แจ่มแจ่ม สุดยอดมากหัวน้ำปิดตาด้วยครับ ใครก็อ่อน ฝากดูคลิปถัดไปด้วยนะครับ โอ้สุดยอดสุดยอด ครับอันนี้ก็จะมาตีรังที่ตอนไว้นะครับมันมันหนีนะครับที่ผมเอาน้ำไปอย่างเดียว ขี่รถผ่านมาพอดีก็เลยลงแม่เข้ามาดูครับ มันหนีจริงๆครับนึกว่าจะหนีไปแล้ว ขอจุดพบก่อน ลมก็แรงครับฝนก็จะตก ปลายฝนต้นหนาวอะ ตอนนี้ ตัวอ่อนน่าจะพอดีเลยนะฮะ มันอยู่ข้างทางครับผมก็บอกกล้าเหลือเหลือไว้แล้วครับ โอ้ยลม โอเคควันถึงเรียบร้อยแล้ว อือหือ กล้องตามขึ้นมา ชัวอึ๊บอึ๊บอึ๊บ อืม ปล่อยใช้ครับตัวอ่อน เป็นธรรมดาครับตัวอ่อนโดนลมควัน โอ้หัวน้ำสวย หัวน้ำสวยเลย ควันทำไมเป็นใจหน่อย ลืมตัด นะ ตัวอ่อนก็บอบบางเหลือเกิน อืมทุบไปยัดดีก่อน เอาใส่ถุงก่อนครับ มันเบาบางเหลือเกิน เรียบร้อยครับ หัวน้ำเล็กน้อย ใส่ถุงเชี่ยวๆก็ได้ครับ เอาไว้กินเองดีกว่า มันน้อยเกิน อือหือ เล็กพริกขี้หนูจริงๆ โอเคครับลงลงลงเจอข้างล่างครับ เอามานะครับ ตัวอ่อนนี่ได้ประมาณครึ่งกิโลครับนี่นะใส่น้ำเล็กน้อยครับตรงนี้ แต่หัวน้ำนี่ปิดตาสวยแล้วครับนิดเดียว ประมาณสามนิ้วผมครับ ประมาณขีดสองขีดนี่แหละครับตัวอ่อนมาถึงครึ่งกิโลเราดูแล้ว นะฮะเสียดายครับไปโลนควันมาก่อนนะครับ มันใจทางครับผมก็ไว้มาได้ครับ ก็ไม่คิดว่ามันจะเหลืออยู่ครับ มานี่ก็ยังอยู่ครับ นี่ก็เลยจัดเลย ในน้ำเพิ่มหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็ต่อจากหลังใหญ่นะเมื่อกี้นะฮะ มันเพราะมันใกล้ๆกันเลยครับ ตอนนี้ก็ปิดคลิปจริงๆแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ แต่เจ้านี่ผมคิดว่ามันจะอยู่นะผมตีรังใหญ่เสร็จนะก็เลยมาดูรังน้อยอ้าวอยู่ครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปสรุปผลที่รถอีกทีครับ นะครับสรุปผลนะครับ รังใหญ่กับข้างล่าง ก็ขอได้ครับวันนี้หัวน้ำสวยๆทั้งสองรังเลยพื้นที่เดียวกันนะครับ ฝนตกครับหาที่หลบฝนเทพประทาน โอ้โหตีเซ็ตลงเลยครับฝน มืดมาตรงนี้ ตรงบนหัวเลยตรงนี้กับโล่งๆครับก็มืดตรงนี้ ลงเลย ไม่รู้จะหาได้ตอนว่าครับวันนี้ ผมต้องปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝนตกครับตียากพึ่งอ่ะ กลับบ้านละ หลังนี้บอกว่าสวยเท่าไหร่ถ้าถ้าปล่อยไว้น่าจะสวยอยู่ครับรอบแล้ว หัวน้ำใหญ่เกินรังแน่นอนครับ แต่ว่าปล่อยไว้ไม่ได้ครับข้างทางเสียว เดี๋ยวหายครับ เดี๋ยวจัดเลย สภาพก็อย่างที่เห็นครับ